แม่รักหนูนะ แม่รักหนู ตอนนี้แม่เอาหนูไปไม่ได้ แม่ได้เจอหนูแล้ว แม่คอยอยู่ แม่คอยอยู่เวลานี้มานานแล้ว แม่รักหนูนะ แม่ไม่ได้ทิ้งหนู แม่รักหนู รักคุ้มครองนะลูกนะ แม่ได้เห็นหน้าหนูแล้ว แม่คอยอยู่ตั้งนานแล้วแต่แม่ไปหาไม่ถูก แม่จำไม่ได้
ตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า ฉันมาดัน
หนูคิดถึงนะ
คิดถึงแม่ก็คิดถึงหนู แม่ไปไม่ถูก จำไม่ได้ ถ้าเอาหนูไปตอนนั้นน่ะแม่ก็ลำบาก
แม่
จ้ะหนูเข้าใจไม่เป็นไร เรื่องมันผ่านไปแล้วเนาะหนูเข้าใจ
พี่เขาก็บอกว่าให้คิดถึงแค่ปัจจุบัน
แม่เห็นหนูเป็นอย่างนี้ก็ดีใจ แม่ก็คอยนับนะวันเกิดบางทีเนี่ยปีใหม่เสร็จแล้วเดือนหน้าก็วันลูกกูอีกแล้วเนี่ยวันนี้วันเกิดพี่แหม่มนะวันนี้วันที่2 กุมภาลูก
แม่จำวันเกิดลูกแม่นทุกคนเลย
<chuckles>
หนูอะไลน์อันนั้นอะ
แม่คิดถึงหนูมาก
มันใช้ไม่ได้แล้วไงเพราะว่าโทรศัพท์หนูเครื่องเก่ามันพัง
แม่ได้กอดหนูแล้ว แม่ดีใจมาก
ค่ะ โอเคค่ะจ้ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า